Hello Good morning สวัสดีตอนเช้านะคะ อีกครั้งนะคะเด็กๆ วันนี้คุณจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับ หน่วยที่ 18 นะคะ นะเกี่ยวกับเทคโนโลยีและการสื่อสาร ก่อนอื่นคุณหนึ่งขอทบทวน หน่วยที่เด็กๆเรียนไปแล้วเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะ นั่นก็คือหน่วยยานพาหนะและการคมนาคมนะคะ นะยานพาหนะมีอะไรบ้างมีรถยนต์ นะคะ ทางบก มีทางน้ำก็มีเรือ ทางอากาศก็มีเครื่องบิน นะคะ มีจรวดมีเฮลิคอปเตอร์ แล้วก็การปฏิบัติตน ตามกฎจราจรนะคะทำอย่างไรให้ปลอดภัยข้ามถนนตรงทางม้าลาย นะคะ นะเวลาจะเดินต้องดู แล้วก็ต้องมีผู้ใหญ่ไปด้วยนะคะ ไม่ยื่นแขนหรือยื่นขา หรือยื่นอวัยวะส่วนอื่นๆออกมานอกรถนะคะ วันนี้คุณจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับ เทคโนโลยีการสื่อสารนะคะ คืออะไรนะก่อนอื่นเรามาเรียนรู้เกี่ยวกับ อาทิตย์นี้ว่าเราจะต้องเรียนอะไรบ้างในวันแรกนะคะ เราจะเรียนเกี่ยวกับชื่อของเครื่องมือที่ใช้ในการสื่อสารนะคะนะเครื่องมือมีอะไรบ้าง วันที่2เรียนเกี่ยวกับประเภทของการสื่อสารนะคะ วันที่3เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับวิธีการสื่อสารนะคะ วันที่4มารยาทในการสื่อสารต้องทำอย่างไร วันที่5ค่ะวันสุดท้ายประโยชน์ของการสื่อสารนะคะ วันแรกเรามาเรียนรู้เรื่องนี้ เครื่องมือที่ใช้ในการสื่อสารนะคะ มีอะไรบ้าง นี่ค่ะ โทรศัพท์มือถือ ในภาษาอังกฤษเขาบอกว่า T E L T E L E P H O N E telephone นะคะ telephone ก็คือโทรศัพท์มือถือ ภาษาจีน so G so G นะคะ เด็กๆเคยเห็นเป็นประจำนะคะ แล้วเด็กๆก็ได้ใช้ด้วยนะคะ ใช้ในการสื่อสารใช้ในการเรียนหนังสือ อุปกรณ์สื่อสารชิ้นต่อมานั่นคือโทรทัศน์นะคะ หรือภาษาอังกฤษบอกว่า T E L E V I S I O N television television ก็คือโทรทัศน์ ภาษาจีนก็คือเตียน สื่อ เตียนสื่อนะคะ โทรทัศน์ของเรา นี่ค่ะ ก็จะมีภาพออกมานะคะ ที่อันต่อมาวิทยุ เด็กๆอาจจะไม่เคยเห็นนะคะบางคน ภาษาอังกฤษ เขียนว่า R A D I O radio radio ก็คือวิทยุ ภาษาจีนบอกว่า so in g so in g นะคะ มาดูซินี่ค่ะ นะปู่ย่าตายายบางคนก็มีใช้นะคะ นะมีเสียงแต่ไม่มีภาพค่ะ นี่ค่ะ ต่อมานั่นคือจดหมาย หลายคนอาจจะไม่เคยเห็นนะคะ นะจดหมายในภาษาอังกฤษ บอกว่า L E T T E R letter letter ก็คือจดหมาย ภาษาจีนบอกว่าสิ้น สิ้นนะคะ เด็กๆอาจจะ นี่ค่ะ ชิ้นนี้ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะคะ นะเป็นการเขียน แล้วก็ใส่ ข้อความทั้งหลาย ไปในซองนะคะ เราจะต้องส่งที่ไปรษณีย์นะคะ จะมี อากรสแตมป์สำหรับติดตรงนี้ด้วยนะคะ ต่อมาจดหมายอิเล็กทรอนิกส์หรืออีเมลนะคะ E M A I L อีเมล หรือภาษาจีนบอกว่า 邮件邮件 นะคะ เด็กๆอาจจะ ยังไม่เข้าใจตรงนี้ต้องถามพ่อกับแม่นะคะ เป็นการส่งจดหมาย โดยการใช้ข้อความส่ง จากเราถึงคนที่ต้องการจะส่งถึง อาจจะส่งถึงพ่อแม่ ปู่ย่าตายายนะคะ ที่อยู่ไกลๆได้ โดยที่ไม่ต้องไปที่ไปรษณีย์ให้เสียเวลานะคะ ต่อมาค่ะ คอมพิวเตอร์นะคะ C O M P U T E R นะคะคอมพิวเตอร์นะคะ หรือภาษาจีนบอกว่าเจียนเหนา เจียนเหนา เด็กๆได้เรียน ทุกอาทิตย์นะคะ นี่ค่ะ มีอุปกรณ์หลายอย่าง มีทั้งภาพและเสียงนะคะ ชิ้นต่อมานั่นคือคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก นะคะ หรือภาษาอังกฤษบอกว่า N O T E B O O K notebook หรือภาษาจีน 笔记本笔记本 นะคะ ก็คือโน้ตบุ๊ก นี่ค่ะ นะ อาจจะเป็น เครื่องเล็กหรือเครื่องใหญ่นะคะ อันนี้ก็แล้วแต่คุณภาพแล้วก็แล้วแต่ ยุคสมัยนะคะ คุณค่าพระวรสารของเรานั่นก็คือความเรียบง่ายความ พอเพียงนะคะเราต้องใช้ นะชีวิตที่เรียบง่ายนะคะ นะเราจำเป็นต้องใช้โน้ตบุ๊กเหมือนคนอื่นไหม ในการสื่อสารในการทำงานส่งหรือแม้แต่การเรียนที่เด็กๆต้องเรียนออนไลน์ในตอนนี้เด็กๆก็สามารถใช้ในสิ่งที่ตัวเองมีนั่นก็คืออาจจะใช้โทรศัพท์ก็ได้นะคะ หรือบางคนอาจจะพ่อแม่อาจจะมีตังค์นิดนึง ใช้ ในการต่อสายพ่วงนะคะต่อบลูทูธเข้าในทีวีจอใหญ่ให้เด็กๆได้ดูได้เรียนรู้นะคะแต่ทุกคน ต้องใช้ ชีวิตอย่างพอเพียงนะคะเราไม่ต้อง ดิ้นรนนะคะหาเพิ่มเติมให้เหมือนเขา ใช้เท่าที่เรามีนะคะ นั่นคือความพอเพียง วันพรุ่งนี้เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับประเภทของการสื่อสารนะคะเราจะสื่อสารด้วยการพูดด้วยตัวหนังสือหรือว่าการใช้ผ่านคอมพิวเตอร์ต่างๆก็ได้นะคะพรุ่งนี้เราจะมาเรียนรู้กันอีกครั้งกับประเภทของการสื่อสารวันนี้เราเรียนรู้เกี่ยวกับชื่อของ เทคโนโลยีที่จะใช้ในการสื่อสารนะคะพรุ่งนี้เราเจอกันอีกครั้งนะคะ อย่าลืมดูแลสุขภาพใส่แมส ปิดปากล้างมือบ่อยๆนะคะเด็กๆขอให้ทุกคนปลอดภัยนะคะรวมทั้งผู้ปกครองด้วยเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะคะขอบคุณค่ะ